สัญญาณการลดธุรกรรมของ XRP การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในตลาด Cryptocurrency XRP กำลังสูญเสียตำแหน่งในตลาดอย่างชัดเจนท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของตลาด Cryptocurrency กิจกรรมบนบล็อกเชน On-chain Activity ของ XRP ในสัปดาห์นี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าปริมาณการชำระเงิน Payment Volume ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญในการใช้งานเครือข่ายได้ลดลงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากธุรกรรมหายไป เจ็ดร้อย ล้านรายการต่อวันทำให้เกิดคำถามตัวโตๆต่อความต้องการใช้งานเครือข่ายและภาพรวมของระบบนิเวศ Ripple การลดลงของปริมาณการชำระเงินนี้อาจชี้ไปที่การชะลอตัวในระยะสั้นของการโอนเงินข้ามพรมแดน หรือกิจกรรมของสถาบัน หรืออาจเป็นการลดลงของการใช้งานทั่วไปในวงกว้างอาจจำกัดการปรับตัวขึ้นของราคา XRP ในอนาคตอันใกล้นี้โซน สองจุดสามห้า ดอลลาร์ สองจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ยังคงเป็นแนวรับระยะสั้นที่สำคัญในตอนนี้หากแนวรับนี้แตกอาจจะได้เห็นการปรับฐานอีกครั้งไปที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์หรือต่ำกว่านั้นหากแรงขายเพิ่มขึ้นการกลับไปยืนเหนือ สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ให้ได้จะเป็นสัญญาณแรกของการฟื้นตัวและการกลับมาของความต้องการใช้งานเครือข่าย